สิ้นสุดฤดูฝน เป็นต้นฤดูหนาว เดือนตุลาคม ก็เป็นเดือนที่น้ำ แห้งลง ดินเริ่มจะแข็งตัวขึ้น ระหว่างที่รอดิน จะแข็งตัวนั้น พระภิกษุ จะยังจาริกโคจรไม่สะดวก จะธุดงค์เดิน จะติดหลุมติดโคลน ก็เลยรอโคลนแข็ง ดินแห้งจริงๆอีกเดือนหนึ่ง เดือนนั้นเป็นเดือน รอจีวร จะไปอยู่ป่าอยู่เขา ซ่อมจีวร ให้แข็งแรง เดินออกจากวัด ไปอยู่ตามป่าเขาลำเนาไพร จากการที่อยู่ติดที่ติดถิ่นมาสามเดือน สี่เดือน ก็เลยเป็นเดือนกฐิน เดือนแห่งการถวายจีวร กฐินแปลว่าจีวร ถวายกฐิน จะว่าถวายผ้ากฐินได้ไหม ผ้า ผ้าที่ถวายในระหว่าง ออกพรรษาเดือนแรกนี้ เรียกกันว่าผ้ากฐินทาน ก็ไม่ต่างอะไรกัน กับถวายจีวรวันอื่นๆ ถวายก็จะได้ทั่วถึง องค์ใดจีวรเก่า ออกไปในป่าในเขาแล้ว มันหายาก ก็เลยให้ เป็นเดือนเตรียมจีวร เทศกาลถวาย จีวร ให้ชื่อว่า กฐินทาน กฐินก็แปลว่าสะดึง เอามาขึงผ้า ขึงผ้าเย็บ มันเป็นประเพณีสมมุติหมดแหละ ใครไม่มีโอกาสถวาย ในยามอื่นๆถวายยามนี้ ภิกษุจะอยู่กันครบ อยู่กันเบิดหมู่มาก จะได้รับกันเป็นหมู่ใหญ่ ได้ถือว่าถวายกับหมู่ใหญ่ จะเฉพาะเจาะจง ลงที่ภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง ก็ตามแต่พระ ภิกษุจะเห็นสมควร ว่าองค์ใด มีจีวรเก่า ท่านก็จะไป สงเคราะห์กันเอง แต่โยมขณะถวายนั้นถือว่าถวายแด่ สงฆ์หมู่ใหญ่ ไปสิ้นสุดอันหนึ่งเดือน เพ็ญเดือนสิบสองลอยกระทงวันสุดท้าย ทีนี้พระก็จะไปกันแล้วไปตามที่วิเวก ไปโปรด ญาติโยมตาม คามนิคมชนบท ที่ไม่ค่อยมีภิกษุ ไปโปรดในระหว่างพรรษา หลายหมู่บ้าน ไม่เห็นผ้าเหลืองผ้าขาว หาเนื้อนาบุญ ยาก ท่านก็จะไปโปรด หลังออกพรรษาแล้วไปอยู่หมู่บ้านโน้นหมู่บ้านนี้ ไปเป็นเนื้อนาบุญให้เขาบ้าง ไปเล่า นิทาน เรื่องราวทั้งหลาย เกี่ยวกับพระพุทธเจ้า พระอรหันตเจ้า ให้เขาได้ยินได้ฟังกันบ้าง บางก็ไป หากินเค็มกินเผ็ด กินหวาน ตามในเมืองบ้าง จาริกไป ตามอัธยาศัย แต่ให้เป็นไปด้วยความสำรวมความวิเวก ไปโชว์ความสุภาพอ่อนน้อม ถ่อมตน เช่นนั้นก็เป็นไปเพื่อการ ไปประกาศศาสนา ประกาศ ด้วยความเพียงแค่สำรวมแค่นั้นนะ บวชใหม่ เทศไม่เป็น อธิบายธรรมะ ไม่แตกฉาน เพียงสำรวมไป เพียงไปด้วยความสันโดษมักน้อย ก็ถือว่า ไปประกาศเหมือนกัน ไปให้เขารู้จักว่า พระภิกษุ ภิกษุณี มีลักษณะอย่างไร ทำไมคนนับถือกัน มากมาย พอเห็นความ สุภาพ ก็เป็นคำตอบเองอะ โอ้ เพราะอย่างนี้นี่เอง ตัวอย่างดี